สวัสดีครับ กระผมชื่อเล่นชื่อนนท์นะครับ ชื่อจริงชื่อนรเศรษฐ์แก้วมาศนะครับ ก็เป็นเลขานุการของกลุ่ม พิทักษ์พระพุทธศาสนานะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ก็มีความยินดีมากนะครับที่ได้รับเกียรติได้รับการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ วันนี้เราเองก็ได้มาจัดงานนะครับ พิธีประกาศตนเป็นพุทธมามกะนะครับ แล้วก็ประกาศศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำจังหวัดอุดรธานีนะครับ ถามว่าเราจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ คือเรามีเจตจำนงนะครับ ร่วมกันว่าอยากจะประกาศพระพุทธศาสนานะครับให้เป็นศาสนาประจำจังหวัดอุดรธานี แล้วก็จะประกาศนะครับให้เป็นศาสนาประจำชาติต่อไปนะครับ ซึ่งเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเราเนี่ยปัจจุบันนะครับประสบปัญหาหลายเรื่องนะครับ เกิดความเหลื่อมล้ำเกิดความไม่เป็นธรรมนะครับในหลายประเด็น โดยเฉพาะในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ ซึ่งออกมาเนี่ยก็ต้องเรียนให้ทราบตามตรงว่าเกิดความไม่สบายใจจริงๆนะครับ ตั้งแต่ มีการย้ายกิจการฮัจญ์นะครับ ซึ่งปกติจะอยู่ใต้กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็มีการย้ายออกไปสังกัด กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย รวมไปถึงนะครับการบังคับใช้กฎหมายข้ออื่นๆ
นะครับเอาคุณพ่อร้อยปี
ซึ่งเกิดความไม่เป็นธรรมนะครับ
อันต้นต้น
แต่เดิมเนี่ยเราอยู่กับเพื่อนหลากหลายศาสนานะครับ
กาแฟพิเศษอีกแก้วนึง
ก็มีความสงบสุขร่มเย็น
แก้ มาได้กินคุณพ่อคุณแม่สาธุชนผู้ใจบุญที่มาแล้วนะครับผมโจ๊กแซ่บๆนะครับผมโจ๊กเจ้านี่นะครับผม
กันตลอดมานะครับแต่ พอมีข้อกฎหมายต่างๆออกมาแบบนี้ เราก็เกิดความไม่สบายใจจริงๆครับว่า
นึ่งก็ได้สองถ้วยก็ได้กาแฟก็มี
มันจะทำให้เกิดความแตกแยกหรือเปล่านะครับเพราะว่า
นะครับกาแฟเย็นก็มีกาแฟห้างก็มีน้ำชาน้ำอัดลมก็มี
ถ้าทุกอย่างนะครับอยู่ภายใต้ความเสมอภาค อยู่ภายใต้กฎหมาย
นะครับผม
อันเดียวกันนะครับมีความเสมอภาคกัน
นะครับเอาเปียกเอาต้มนะครับขนมจีนก็มี
ทุกอย่างนะครับก็จะอยู่ในความรักความสามัคคีเหมือนเดิม
นะครับผมมากินได้คุณพ่อคุณแม่สาธุชนผู้ใจบุญนะครับผม
แต่ในเมื่อนะครับมันมีการทำ แบบนี้ขึ้นมามีการออกกฎหมายแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
จักน้อยครับผมจักน้อย นะครับผมสิขอตัวแทน
ผมก็คิดว่า
นะครับผมจักน้อยสิขอตัวแทน
จะทำให้เกิดนะครับความแตกแยกขึ้นนะครับ เราเกิดความกังวลใจตรงนี้นะครับ เราจึงอยากออกมานะครับให้ชาวพุทธทั้งหมดนะครับได้ตื่นตัวว่าปัจจุบันนะครับมันมีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้น มีข้อกฎหมายแบบนี้เกิดขึ้น สร้างความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น สร้างความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้น ก่อนที่นะครับทุกอย่างจะเกิดความแตกแยก จะเกิดความไม่เป็นธรรมไปมากกว่านี้นะครับ เราทุกคนต้องหาทางออกร่วมกัน คือต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ด้วยนะครับว่าเราเองก็ไม่ได้มีปัญหากับศาสนาใดศาสนาหนึ่ง หรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เรามีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายนะครับที่ไม่เป็นธรรมนะครับ ก็ อยากจะ นำเรียนนะครับให้ชาวพุทธนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกศาสนาได้ทราบว่าเราต้องปฏิบัติตัวให้อยู่ใต้กฎหมายที่มันเท่าเทียมกันนะครับ จึงจะเกิดความรักความสามัคคีกันเกิดขึ้นเหมือนแต่เดิมนะครับ ไม่ควรจะมีการสร้างความเหลื่อมล้ำสร้างความไม่เป็นธรรมในข้อกฎหมายแบบนี้นะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมงานวันนี้ได้นะครับ งานประกาศตนเป็นพุทธมามกะนะครับและประกาศพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำจังหวัดอุดรธานีในลำดับต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีการ ล่ารายชื่อนะครับ ปัจจุบันนี้ได้ สองหมื่น รายชื่อ แล้วเราก็จะไล่ประกาศนะครับ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำอำเภอ ครบทั้ง ยี่สิบ อำเภอของเมืองอุดรธานีนะครับ และก็จะได้เฉลิมฉลอง หนึ่งแสน รายชื่อนะครับที่เวทีใหญ่ทุ่งศรีเมืองต่อไปครับผมขอบพระคุณครับ
สิ่งที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนอุดรใช่ไหมคะ ในเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมว่าอุดรธานีเป็นเมืองของพระเกจิอาจารย์ เป็นเมืองของพระอริยเจ้าหลายองค์ เพราะฉะนั้นคนอุดรจะถูกปลูกฝัง คนอุดรจะถูกให้ อยู่กับวัดอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะปรนนิบัติท่านเอ่ยไปดูแลวัดเอ่ยนะคะเราจะอยู่เราจะเติบโตกับกับวัดมาเราจะชินกับ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของเราแบบนี้ หากว่าวันหนึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลศาสนาพุทธแต่คุณไม่ได้ดูแล แต่คุณเข้ามาควบคุมกำกับดูแลเนี่ยนะคะอำนาจคุณมีแค่เก้าข้อ เพราะฉะนั้นถ้าอำนาจเก้าข้อของคุณนี่เหนือฟ้าเหนือดินมากนะคะครอบคลุมมากเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวอุดรธานีนะคะได้ตื่นตัวแล้วได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพระพุทธศาสนาแน่นอนอิงเป็นคนในโซเชียลอิงเป็นคนที่ชาวจังหวัดอุดรรู้ดีในเรื่องของการทำงานจิตอาสาเพื่อพี่น้องคนยากจนและคนด้อยโอกาส เพราะฉะนั้นการลุกขึ้นมาทำงานพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่มีเหตุผลพอสมควรที่จะชี้นำหรือนำให้ดิฉันมาทำงานเรื่องนี้ได้ ปกติแล้วดิฉันเป็นคนที่ค่อนข้างที่เหตุและผลความเป็นธรรมนี่นี่นี่คือคือตัวอิงเป็นตัวตนของอิงนะคะแต่ว่าวันนี้ก็มีความเป็นห่วงว่าพี่น้องประชาชนคนอุดรธานีรู้หรือยังว่าจะเกิดอะไรขึ้น รู้หรือยังว่าเราถูกคุกคามทางพระพุทธศาสนาเนี่ยโดยการออกกฎหมายออกกฎหมายที่เหนือกว่าพระธรรมวินัย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ คนอุดรธานีคนที่รู้คนที่ทราบนะคะคือคนที่ไม่เข้าใจก็จะมีคำถามนะคะว่าประกาศทำไมอย่างที่อิงบอกไปแล้ว ถ้าคุณถอดสีขาวออกจากธงไตรรงค์แล้วบอกว่าก็นี่ไงพวกคุณก็นับถือศาสนาอยู่นี่ไงอ่าแล้วถอดสีขาวออกจากธงไตรรงค์แล้วมันจะเป็นอะไร ถ้าเขาพูดว่าอย่างนี้คุณจะยอมไหมเช่นกันจะประกาศทำไมก็มันเคยอยู่ในอยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว แล้วมันเคยเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วก็สมควรที่จะเป็นศาสนาประจำชาติ เพราะทุกชาติเขาก็ประกาศศาสนาประจำชาติอยู่แล้วนะคะ ประเทศไทยมีศาสนาหลักคือศาสนาพุทธ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนับถือศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้น สามเปอร์เซ็นต์ เป็นศาสนาอื่น ก็สมควรที่จะประกาศให้ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติดังเป็นที่มันเคยเป็นมานะคะก็ก็ขอฝากไปยังคือเราไปไปยื่นหนังสือนะคะถึงสวซึ่งเป็นผู้กลั่นกรอง ออกกฎหมายนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปยื่นหนังสือต่อที่สสนะคะว่า กฎหมายที่ออกมาแล้วขัดกับหลักของความไม่เท่าเทียมคุณจะทำอย่างไรนะคะนี่คือคำถามจากประชาชนคนพุทธที่ถามที่ถามไปยังผู้กลั่นกรองแล้วออกกฎหมายว่าคุณออกคุณผ่านมาได้อย่างไรเขา ไม่อยากจะพูดคำว่าเขาให้คุณเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นคนที่กลั่นกรองออกกฎหมายเนี่ยนะคะก็ก็ต้องต่อไปประชาชนก็ต้องเลือกแล้วถ้าสสคนไหนมันไม่พูดถึงพระพุทธศาสนาไม่พูดถึงการทนุบำรุงดูแลศาสนาอย่างไรหรือจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเกี่ยวกับพุทธศาสนาไม่ต้องเลือกเข้าไปในสภามีอยู่คนเดียวที่พูดคือท่านนิยมเวชกามานะคะที่พูดถึงพรบนี้เพราะฉะนั้นหากว่ามีการเลือกตั้งมีการมีโอกาสที่จะเลือกตัวแทนของเราเข้าไปหากสสนะคะไม่คุยเรื่องนี้จบนะคะไม่ต้องเลือก คุณธรรมต้องต้องนำทุกสิ่งอย่างค่ะไม่ว่าการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมต่างๆนะคะต้องต้องขอฝากไว้ด้วยค่ะฝากยาวเลยนะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเรามีการประกาศ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำจังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ดีใจที่ สาธุชนหลั่งไหลกันเข้ามาไม่ขาดระยะนะครับก็ จังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดที่เก้าหรือที่สิบแล้วครับที่ ทั้งทั้งประเทศนะครับ จังหวัดอื่นก็คงจะทยอยจัดเป็นลำดับอีกต่อไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะเป็นเป็นตัวแทนของชาวพุทธมามกะอีกคนหนึ่งของชาวจังหวัดอุดรธานีวันนี้ถือว่าเป็นวันดีที่เราจะได้มาประกาศว่าจังหวัดอุดรธานีเป็นพุทธมามกะ นับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำจังหวัดและก็ประจำประเทศไทยค่ะ ดิฉันมีความภาคภูมิใจมากเพราะว่าจังหวัดอุดรธานีนี้เป็น เป็นจังหวัดที่ มีพระอริยสงฆ์มากแล้วก็ ปฏิบัติ ตามรอยพระพุทธองค์มา เป็นจำนวนมากทั่วทั้งจังหวัดค่ะ แล้วก็ พระพุทธองค์เนี่ยได้สอนให้พวกเราเนี่ยเป็นคนดี ทำบุญทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาแล้วแต่ละจังหวัดก็จะมี การให้ หน่วยงานและนักเรียนได้อบรมธรรมะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ประชาชนในจังหวัดของเรานี้เป็นคนดีมีศีลธรรม
ค่ะ
ประจำจังหวัดค่ะดิฉันภูมิใจมากค่ะ
ค่ะ ค่ะดีค่ะแล้วก็ถ้าเผื่อว่าเอ่อมีศาสนาอื่นที่เข้ามาจะเปลี่ยนแปลงลูกหลานเราให้กลับไปให้เปลี่ยนไปเป็นศาสนาอื่น ยอมยอมรับได้ไหมคะ
ยอมรับไม่ได้ค่ะเพราะว่าศาสนาพุทธของเรานี้เป็นศาสนาที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ
ทั่วโลกก็ยอมรับค่ะ
เราคงไม่ยอม ไม่ยอมให้ลูกหลานเราเปลี่ยนศาสนาแล้วรู้รู้ไหมคะว่าตอนนี้เรามีแบบเรียนอิสลามศึกษาเข้ามาในโรงเรียนมีใครทราบไหมคะ
ทราบค่ะ
อ่าแล้วแล้วยังไงคะทราบแล้วเราทำยังไงกันต่อ
เห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยไหม
ไม่เห็นด้วยค่ะเพราะ
อ่า
ค่ะ
ว่า เพราะว่าศาสนาที่อิสลามที่เข้ามานี้เป็นเป็นมันมีความรุนแรง
ใช่
ไม่ไม่เหมือนศาสนาพุทธจะทำให้เรามีแต่ความเมตตา
ค่ะ ค่ะ
ต่อกันค่ะ
เราไม่จำเป็นที่ต้องให้ลูกหลานเราไปเรียนอิสลามศึกษานะคะ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นค่ะ
ค่ะเพราะว่าประเทศไทยเราก็ควรเรียนวิชาศีลธรรมหน้าที่พลเมืองเราควรให้วิชานี้กลับมาเป็นวิชาบังคับในกระทรวงศึกษาของเรา
ค่ะ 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 กลับมา ค่ะให้กลับมาเป็นวิชาบังคับเหมือน
นะคะ
ควรควรจะเป็น
เดิมค่ะ
ดีค่ะ
วิชาที่บังคับด้วย
ค่ะ แล้วก็ชาวอุดรก็จะต่อต้านตรงนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะคอยสอดส่องดูแลในเรื่องลูกหลานเรานะ
ค่ะ
ค่ะ
คะอย่าให้ไปเอ่อไปยุ่งเกี่ยวกับคนนอกลัทธิคนนอกศาสนาเพราะว่าเขาก็ไม่ไม่ไม่แบบไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเอ่อจะทำให้เราแบบดีขึ้นมาเลยมีแต่จะแย่ลงไป
ค่ะ
นะคะ
ก็ก็ภูมิใจมากที่ว่าทางจังหวัดอุดรที่ได้จัดพิธีขึ้นวันนี้เพราะว่าเราเราเนี่ยจะเป็นแบบอย่างให้ลูกหลานได้ได้รักษาคุณงามความดีอันนี้
สืบต่อไป
ครับ
ต่อไป
เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีในวันนี้เกิดขึ้นมาและวันนี้เป็นวันที่ดีวันสิริมงคลนะครับที่พวกเราได้มารวมตัวกันนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่ได้มาประกาศตนเป็นพุทธมามกะประกาศตนให้รู้ว่าศาสนาพุทธนั้นจะเป็นศาสนาประจำจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับเราจะสืบสานนะครับศาสนานี้ต่อไปนะครับเราจะทำการอขออนุญาตนะครับถามถึงความรู้สึกนะครับของสาธุชนผู้ใจบุญที่มาร่วมงานในกันวันนี้นะครับ อีกสักท่านนะครับผม นะครับครับอีกนิดนึงนะครับผมคุณพ่อบอกอีกหน่อยครับผมบอกอีกหน่อยนะครับครับขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณพ่อนะครับถามถึงความรู้สึกหน่อยนะครับผมว่าการที่เรามาในวันนี้นะครับมามาเรื่องอะไรมาด้วยสาเหตุอันใดนะครับมีวัตถุประสงค์นั้นเช่นไรนะคุณพ่อนะครับ
ครับ เราต้องร่วมมือกันนะครับ เพราะว่าเรามาจุดประสงค์เพื่อประกาศให้ชัดเจนว่าศาสนาพุทธนะครับ เป็นศาสนาประจำจังหวัดอุดรหรือต่อไปก็จะเป็นศาสนาประจำชาติ
ครับผมครับ
ซึ่งบรรพบุรุษก็เป็นศาสนาประจำชาติเลยแต่ต่อมาก็ได้ไปคัดออกนะครับ ยังไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ท่านพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีทุกอำเภอนะครับ จะหลั่งไหลมาในช่วงตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับ วันนี้ถ้าท่านมาแล้วก็ได้มาลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนเป็นผู้ทำนาฬิกาเพื่อเราจะเอาลายมือรายชื่อของท่านเข้าสู่สภานะครับ เพื่อเป็นการไปแก้ไขกฎหมายครับ เพิ่มเติมกฎหมายให้เป็นศาสนาประจำชาติต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครับอันนี้
บรรยากาศการลงทะเบียนนะครับ ครับมีเอกสารอะไรแจกครับผม
แล้วก็รับ ก็จะเป็นพรบนะครับที่ที่ที่คิดว่า
พรบ
ชาวพุทธควรควรจะศึกษาว่ากฎหมายเหล่านี้ สร้างความเป็นธรรมให้กับเราหรือไม่นะครับ
อืม
นะครับพรบฉบับ
พรบอิสลามครับลงทะเบียนครับ
ก็เพิ่งเริ่มครับแล้วก็จะไล่ประกาศครบให้ยี่สิบครบยี่สิบอำเภอครับมีมวลชนหนึ่งหมื่นพร้อมเคลื่อนไหวเจอกันเวทีใหญ่ครับ แต่ว่าตอนนี้จังหวัดต่างๆเริ่มทยอยประกาศอุดรธานีประกาศเป็นจังหวัดที่เก้าของประเทศไทยก็ก็ต้องใช้จังหวะตรงนี้ก่อน ครับแล้วพอประชาสัมพันธ์ไปเยอะๆไล่ประกาศทุกอำเภอคือศาสนาประจำอำเภอครับ อ๋อสาธุสาธุ ครับก็เฟซกับไลน์ก็
ครับ คนมากันเยอะเลยนะครับ คึกคักเลยนะครับผม
ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวอุดรธานี ขอประกาศ ให้โลกได้รับรู้ว่า จังหวัดอุดรธานี มีศาสนาพุทธ เป็นศาสนาประจำจังหวัด จังหวัดอุดรธานี มีศาสนาพุทธ เป็นศาสนาประจำจังหวัด จังหวัดอุดรธานี มีศาสนาพุทธ เป็นศาสนาประจำจังหวัด เราไม่เอามัสยิด เราไม่เอา นิคมอุตสาหกรรมฮาลาล จงจำไว้ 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 ใช่ ใช่ ใช่